ให้เสียงภาษาไทยโดยไมตี้ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่การแข่งขัน
Welcome back to our coverage of the NCAA Men's Volleyball Championships between Yale and North Carolina.
วอลเลย์บอลระหว่างทีม เยลและนอร์ทแคโรไลนา หากคุณเพิ่งเข้ามาดูแล้ว ก็แมตช์นี้จะต้องตื่นเต้น แน่นอนครับผม
If you're just joining us, it has been a roller coaster of an evening.
เพราะว่า 2 ทีมนี้เล่นไปแล้ว 2 เซตนะครับผม
Both teams now tied at 2 sets apiece.
ไม่ว่าอะไรจะเกิด ขึ้นตบใส่หน้าส
The winner of this final set will be the national champions.
Scott Sterling เอาให้หน้ามันเละไปเลยนะในตำนานที่เคยได้แชมป์
North Carolina leading by one.
มากัปตันทีมส Scott Sterling พวก
Yale and their team captain, Scott Sterling.
เราทุกคนต่างรักผู้ชาย คนนี้
Don't we all? Trying desperately to hold up here, or it's all over.
เขาจะสามารถยื้อแมตช์ นี้ไว้ได้หรือไม่หรือจะกลับบ้านมือ
Match point for the Tar Heels.
เปล่า
Jones preparing for what may be the last serve of his college career.
โจน เตรียมตัวสำหรับเสิร์ฟลูกแรก และอาจจะเป็นลูก สุดท้ายในอาชีพเขาก็ได้
And here we go.
พร้อมแล้วไป
Excellent serve.
พร้อมจะตกแล้วกำลังจะตบแล้วแล้วตอนนี้
Comes the spike.
ตอนนี้เยลกำลังขึ้นมาแล้ว
เบลกำลังถอยแล้วตบอัดโอ้ บอลเต็มเข้าหน้า Scott Sterling เหมือนตอนที่ได้แชมป์ฟุตบอลเลยครับผมแต่เขาก็ทำได้รักษาแต้มแรกไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เป็นเพราะหน้าของ
เออไหว ไหวไม่ต้องมายุ่งกูโดนแบบนี้ประจำ
Scott Sterling แท้ๆเลยนะครับเรามาดูภาพช้ากันนะครับ
อือหือเหมือนเดิมเป๊ะเลย
โอ้โหบอลเข้าสู่กระโหลกเขาโดยไม่มีการเปลี่ยนทิศทางใดๆทั้งสิ้นครับเหมือนกับพุ่งเข้ามาเพื่อชนหัวเขาโดยเฉพาะเลยแต่ด้วยคะแนนลูกนี้นะครับทำให้เยลเริ่มมีความหวังขึ้นมาเขาตั้งแล้วเสิร์ฟแล้วโป๊ะเรียบร้อยนอร์ทแคโรไลนารับไปได้ตอนนี้กำลังขึ้นตบแล้วอัดโอ้เข้าเต็มหน้าของ Scott Sterling อีกแล้วครับผมแต่เขายังคงนั่งอยู่แล้วก็โอ้เข้าไปอีกนั่นครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เฮฟวีเวทระหว่างสิ่งของทุกอย่างบนโลกใบนี้กับหน้าของ Scott Sterling เขายังคงนั่งเหมือนสวดมนต์อยู่เลยครับผมโค้ชประจำตัวได้มาสำรวจร่างกายของเขาเล็กน้อยนะครับผมแต่เขายังเชื่อว่า
โค้ช
Scott Sterling ลูกทีมของเขายังไหวเพราะว่าเขาได้เคยผ่านการโดนบอลอัดหน้าแบบนี้มาแล้วหลายเรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับบอลอัดเข้าหน้าเขาอย่างสวยงามเหมือนกับภาพวาดดาวินชีเลยนะครับผมบอลผ่านตัวบล็อกเข้ามาอย่างสวยงามและอัดเข้าเต็มหน้าของเขาเลยนะครับ
ทำไมมันเหมือนเดิมเลยวะ รอบนะครับผม
Scott Sterling แทบจะไม่ไหวแล้วแต่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้เขาถวายทั้งตัวและหัวใจให้แมตช์นี้ครับผมกองเชียร์เริ่มส่งเสียงเป็นกำลังใจให้เขาแล้วสเตอร์ลิงกำลังยืนงมอมพองำกับชีวิตตัวเองของเขาอยู่แต่เขานั้นถูกเกิดมาพร้อมกับใบหน้าที่พระเจ้าประทานและทำให้ลูกนี้เป็นตำนานเยลเสิร์ฟไปแล้วนอร์ทแคโรไลนาบล็อกได้ครับผมตอนนี้เขาตั้งลงขึ้นมาแล้วตบอัดเข้าหน้าของ
ตอนนี้เยลพร้อมที่จะเสิร์ฟมาให้
Scott Sterling เลยตอนนี้บอลกำลังอัดเข้าหน้าผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย ผู้ชายคนนี้เป็นตำนานโอ้สกอตสเตอร์ลิงคิดว่าแมตช์นี้จบแล้วแต่ยังลูกทีมเขาลงเขาขึ้นมาแล้วโอ้
แต่ยัง
บอลอัดเข้าหน้าเขาเต็มๆเขาสกอร์และได้แชมเปี้ยนไปเลยครับผมโค้ชของฝั่งแคโรไลนาต้องหัวเสียอย่างมากแน่ๆนอนเลยครับผมและ Scott Sterling ก็ทำได้ครั้งเหมือนตอนทำแชมป์ฟุตบอลเลยครับผมดูครับครั้งแรก
เรามาดู replay อีกครั้ง
ครั้งที่สอง และครั้งที่สามครั้
จัดมา
งที่สี่เข้าเต็มหน้าของ Scott Sterling เลยครับผม เขาคือขวัญใจมหาชนอย่างแท้จริงเลยครับผมมีเปรหามเขาโดยเฉพาะเลยครับผมตอนนี้ทุกคนต่างดีใจอย่างมากที่เราได้แชมป์มาสู่เยลนะครับผมผมรู้สึกเหมือนกับว่าผมได้เห็นภาพในอดีตนั้นอีกครั้งภาพที่สเตอร์ลิงนอนเป็นเปลและมีคนเขย่าขาเขาขึ้นมาให้เชียร์แทนตัวของเขาที่ไม่สามารถลุกขึ้นมาเชียร์ได้อีกแล้วนะครับผมถ้าหากว่ามีโอกาสจริงๆผมอยากจะไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลสักครั้งหนึ่งจริงๆเลยนะครับผมแมตช์หน้าราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านด้วยนะครับ
แต่ก่อนจะถึง
ขอบคุณทุกท่านมากที่มาร่วมเฉลิมฉลองงานหน้าแหกของ Scott Sterling นะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปเช็ควิดีโออื่นของเราในช่อง Studio C ด้วยนะครับผม ในนั้นจะมีไฮไลท์หน้าแหกของ Scott Sterling อีกเพียบเลย และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ท้ายที่สุดและขอบคุณโค้ชที่ไม่ยอมเปลี่ยนตัว Scott Sterling ออกด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ผมพากย์ภาคนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปช่วยแชร์แล้วก็ช่วยเช็ควิดีโอต้นฉบับจาก Studio C ด้วยนะครับผม เอาล่ะมาเตรียมพูดหน้าแหกพร้อมกันนะโอเค
มันจะดีเหรอครับโค้ช
โอเค โอเค
ได้โอเคเอามาตามนั้นเลย
เอาละเอาละ1 2 3หน้าแหกนะ1 2 3หน้าแหก
หน้าแหก